โยโยโยบ่าย2โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก VIP KLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับมาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีต่อเช้าวันศุกร์ฟุตบอลอาจจะไม่เยอะนะครับเพราะว่าเพิ่งผ่านทีมชาติดังนั้นคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเช้าวันพรุ่งนี้ครับ 7:45 บอลถ้วยของบราซิลรอบ 8 ทีมนัดที่ 2 นะครับฟลามิงโกจะเปิดบ้านเจอกับบาเฮียครับนัดแรกฟลามิงโกบุกชนะมาก่อน 1-0 กลุ่มความได้เปรียบนะครับแต่ว่านัดล่าสุดในลีกบุกไปแพ้โครินเธียนมา 1-2 ครับตีเต้กุนซือก็มีผู้เล่นการหลักอย่างฟาบิซิโอคุมเกมรับนิโคลัสเดลาคูดกับเลโอออทิสคุมตรงกลางนะครับ3แนวรุกนำโดยเกอร์ซันลุยส์อาราโคกองหน้าเป็นบรูโน่เอนริเก้กองหน้าตัวเก่งส่วนบาเฮียเนี่ยนัดล่าสุดในลีกก็บุกไปแพ้บรากันติโนมา 1-2 ครับโลเกซิโอเซนี่กุนซือนะครับมีกาเบรียลกับคานูคุมเกมรับเอเวอร์ตันกับฮัวลูคัสอยู่ตรงกลางนะครับคู่หน้าเป็นทาเซโนเล่นกับเอเวเรนโดกองหน้าตัวเก่งแน่นอนก่อนเกมเขายังมองฟลาเมงโกเป็นต่อนะครับโดยเงื่อนไขเนี่ยฟลาเมงโกขอแค่ผลเสมอเข้ารอบรองครับส่วนบาเฮียไม่มีทางเลือกต้องบุกชนะเท่านั้นพี่เจนมองว่าจะเข้าทางอีกนะครับเพราะว่าบาเฮียเนี่ยเกมรับไม่ดีอยู่แล้วครับยิ่งเกมนี้ต้องมาเปิดหน้าแรกมีโอกาสเข้าทางฟลาเมงโก้ครับจะเปิดบ้านเบียดชนะย้ำแค้นอย่างน้อย1ประตูนะครับให้เชียร์ฟลาเมงโก้เป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำเช้าวันพรุ่งนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย